ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิป Q and A กันอีกเช่นเคยนะ ซึ่ง Q and A ในรอบนี้นะฮะก็เป็น Q and A ฉลองในโอกาสที่ช่องผมเนี่ยถึงแสน sub นั่นเองนะฮะก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะที่กด sub จนถึงแสนเลยนะโอเคก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะเพราะว่า Q and A ในวันนี้เนี่ยถือว่าเลื่อนมาอาทิตย์หนึ่งแล้วนะก็คือตอนแรกเนี่ยผมกะจะทำเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแต่ว่ามัวแต่ไปทำแบบอื่นอยู่นะก็เลยเลื่อนมาอาทิตย์นี้โอเคเอาแล้วก็คลิปนี้นะฮะภาพประกอบของเราเนี่ยจะไม่ใช่ Roblox นะเราจะเป็นเกมอื่นแทนเพราะว่าผมกะจะแบบอวดประสิทธิภาพของมือถือ Red Magic ตัวละ สามหมื่น บาทผมเพิ่งซื้อมาให้ดูกันนะก็คือเกมทุกเกมที่คุณจะเห็นในภาพต่อจากนี้เนี่ยก็คือเป็นเกมที่ปรับกราฟิกเต็มหมดเลยก็คำถามแรกนะฮะก็มาจากสมาชิกของช่องเรานะซึ่งก็มีชื่อว่า I'm not Ghost โดยก็ถามมาสามคำถามนะฮะโดยคำถามแรกก็คือพี่คิดว่าพี่จะสร้างกลุ่ม Roblox หรือ Discord ไหมก็ผมคิดว่าไม่นะเพราะว่าผมเคยสร้าง Discord มาแล้วแล้วก็มันค่อนข้างจะคุมยากนะก็เลยช่างมันละกัน <laughs> เอาล่ะแล้วก็พี่มีแผนที่จะไปทำคลิปกับยูทูบเบอร์ช่องอื่นไหมก็ไม่มีนะฮะผมก็กะจะทำคนเดียวแบบนี้ไปเรื่อยๆแหละแล้วก็ข้อที่สามนะฮะอนาคตพี่จะทำคลิปแนวอะไรก็อนาคตของช่องผมนะฮะมันไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่นะแต่ผมคิดว่าผมว่าน่าจะทำ Roblox ไปเรื่อยๆแหละแล้วก็อาจจะมีเกมอื่นมาผสมด้วยอย่างเช่นตัวของ Honkai Star Rail แต่ว่าเกมนั้นเนี่ยมันเป็นเกมที่ต้องใช้ความรู้ในการทำค่อนข้างสูงพอสมควรนะฮะก็เลยอาจจะแบบไม่ได้ทำเร็วๆนี้นะแล้วก็คำถามต่อไปนะฮะจากพูโลเดอะวูฟี่ใช่ไหม <laughs> ภาษาอังกฤษผมสุดยอดมากก็ถ้าเกิดเรียกผิดขออภัยด้วยก็เขาถามมาสามคำถามอีกเช่นเคยนะฮะโดยคำถามแรกก็คือพี่ใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรเพราะมันลื่นมากก็ปัจจุบันนี้นะฮะผมใช้ตัวของ Poco เอ็กซ์ สี่ จี ที นะซึ่งก็มีราคาประมาณ เก้าพัน กว่าบาทแล้วก็ข้อที่สามพี่เคยมีแผนว่าอยากได้ วี อาร์ Roblox หรือ วี อาร์ Headset ไหมก็น่าจะไม่นะผมแบบค่อนข้างชอบเล่น Roblox ในมือถือมากกว่าแล้วห้องผมมันก็ไม่ได้มีพื้นที่สำหรับการเล่น วี อาร์ อะไรขนาดนั้นนะแล้วก็คำถามที่สามนะฮะอันนี้เป็นคำถามที่ยอดไลค์น่าจะเยอะสุดแล้วในโพสต์นี้นะก็เขาถามมาสี่คำถามนะฮะอย่างแรกเลยพี่อายุเท่าไหร่ก็ปัจจุบันนี้นะฮะสิบเจ็ดนะแล้วก็พี่ทำ YouTube มากี่ปีแล้วก็ถ้าเกิดทำแบบตั้งแต่ต้นจริงๆนะผมทำมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก มั้งแต่ว่าเพิ่งมาจริงจังตอนเมื่อ สองถึงสาม ปีนี้แหละแล้วก็ข้อที่สามพี่อยู่จังหวัดอะไรผมอยู่เออสระบุรีนะแล้วก็ข้อที่สี่ถ้าถึงหนึ่งล้านซับพี่จะทำอะไรอันนี้ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะเพราะมันไกลเกินไปก็อาจจะมีการแบบแจก Robux มั้งไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วก็คำถามต่อมานะฮะพี่ใช้แอปอะไรตัดต่อก็ปัจจุบันนี้นะฮะผมใช้ตัวของ Kinemaster นะแล้วก็ข้อที่สองอันนี้ตอบไปแล้วแล้วก็ข้อที่สามและพี่ชอบกินอะไรช่วงนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมก็แบบกินไปเรื่อยอะ <laughs> เห็นแล้วก็กินไปหมดเลยแล้วก็คำถามต่อไปนะฮะจากคุณซาต้าสักอย่างนะชื่อมันยาวอะก็เขาถามมาสามคำถามอีกเช่นเคยนะฮะไม่รู้ทำไมรอบนี้คือแบบแต่ละคนถามแต่สามคำถามนะ <laughs> ก็คำถามแรกนะฮะพี่มีแฟนหรือยังก็ยังนะแล้วก็พี่ชื่ออะไรอันนี้ตอบไปแล้วแล้วก็พี่ชอบสีอะไรก็แน่นอนนะฮะว่าชอบสีเหลืองนะสีเหลืองเต็มช่องเลยทั้งปกคลิปทั้งแบบปกช่องปกแบนเนอร์อะไรเต็มไปหมดเลยนะแล้วก็คำถามต่อไปนะฮะจากคุณคัตตี้ศูนย์ ศูนย์ศูนย์นะก็พี่อายุเท่าไหร่อันนี้ตอบไปแล้วแล้วก็ได้แรงบันดาลใจอะไรถึงมาทำ YouTube ก็แรงบันดาลใจของผมนะฮะไม่แน่ใจเหมือนกันนะมันแบบมันงงๆอ่ะแต่ถ้าเกิดเป็นช่วงแรกเริ่มเลยนะฮะแรงบันดาลใจผมก็น่าจะเป็นเรื่องเงินนะคนก็บอกว่าทำได้แล้วได้เงินเยอะก็นั่นแหละ <laughs> แล้วก็ถ้าพี่ได้ย้อนไปในคลิปเก่าๆของตัวเองพี่จะทำอะไรเป็นอย่างแรกครับถ้าเกิดผมย้อนอดีตไปได้นะผมก็น่าจะทำไอ้ map Doors อะเพราะว่า map มันเนี่ยคนดูมันเยอะมากเลยนะแต่ผมไม่ได้ทำอะเพราะว่าผมกลัวผีถ้าเกิดผมแบบก้าวข้ามมันมาได้ผมน่าจะแบบถึงแสน sub ได้โคตรเร็วเลยนะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่นั่นแหละแล้วก็คำถามต่อไปนะฮะขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับหนึ่งแสน sub ก็ขอบคุณนะแล้วก็ข้อที่หนึ่งพี่อายุเท่าไหร่อันนี้ตอบไปแล้วแล้วก็ข้อที่สองเป้าหมายต่อไปที่พี่อยากทำคืออะไรก็ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมก็แบบไปเรื่อยๆอ่ะแล้วก็นอกจาก Roblox พี่เล่นเกมอะไรบ้างครับก็ปัจจุบันนี้นะฮะก็จะมีอยู่ตามภาพที่เห็นเลยนะก็คือมีทั้ง Honkai Star Rail Modern Warship แล้วก็ Eggy Party กับ Genshin อีกเล็กน้อยอ่ะนะแล้วก็คำถามต่อไปนะฮะอันนี้อย่างปั่นนะมาจากตัวของเอ็กชินจังนะน่าจะใช่ก็เขาถามมานะฮะว่าถ้าเกิดพี่เกิดมาเป็นไก่ เค เอฟ ซี พี่จะไม่วิธีเอาตัวรอดอย่างไรผมว่าผมไม่น่าจะรอดตั้งแต่แบบตอนเป็นลูกเจี๊ยบนะคือแบบโดนจับทำนักเก็ตไปเรียบร้อยและคำถามต่อไปนะฮะพี่รู้จัก Arena Tower Defense ได้ยังไงเหรอครับก็มันง่ายๆเลยนะฮะคือตอนนั้นเนี่ยเมื่อสมัยเมื่อประมาณ สองสาม ปีที่แล้วผมเปิด Roblox แบบเปิดหา map เล่นตามปกติอะแล้วผมก็เจอเพื่อนคนหนึ่งอะมันเล่น map นี้อยู่ผมก็เลยกดจอยมันเข้าไปแล้วก็ลองทำคลิปดูแล้วก็เรียบร้อยนะฮะกลายเป็นว่าผมทำคลิป Arena Tower Defense ต่อจากรอบนั้นประมาณสองร้อยกว่าคลิปนะแล้วก็คำถามต่อไปข้อที่หนึ่งพี่มีเงินเท่าไหร่ก็ปัจจุบันนี้นะฮะแทบจะไม่มีเลยนะคือแบบเอาไปซื้อไอ้ Red Magic หมดแล้วอะคือเหลือแค่ค่าแบบซื้อข้าวกินอย่างเดียวอะไม่เหลืออย่างอื่นละข้อที่สองพี่ชอบ map อะไรมากที่สุดก็น่าจะเป็น map Dummy วี เอส Noob นะฮะเพราะมันดูเจ๋งดีนะสำหรับระบบ map นั้นแล้วก็เนื้อเรื่องเพลงอะไรต่างๆนานาข้อที่สามพี่มีคอมไหมปัจจุบันยังไม่มีนะฮะแต่อนาคตอาจจะมีก็ได้แต่ว่าแน่นอนนะฮะว่าไม่ได้เอามาทำแบบคลิปตรงๆนะมากสุดก็คงเอาไว้ตัดต่อแหละแล้วก็คำถามต่อไปนะฮะจากคุณไรเดอร์โอข้อแรกคิดว่าจะทำ YouTube ต่อไปไหมครับก็น่าจะทำต่อไปนะฮะเพราะว่าผมแบบเรียนมาค่อนข้างน้อยนะคือแบบบริษัทอื่นอะไรพวกนี้ก็คงไม่รับผมทำงานหรอกแล้วก็ข้อที่สองเล่นเกมอื่นนอกจาก Roblox ไหมอันนี้ก็ตอบไปแล้วนะฮะคือมีประมาณ สามสี่ เกมนะแล้วก็ข้อที่สามและอยากจะทำคลิปช่องนี้ต่อไปไหมครับก็น่าจะทำไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าที่แบบผมจะไปเจอช่องทางใหม่ๆที่ไม่น่าจะใช่เร็วๆนี้นะแล้วก็ข้อที่สี่เคยทำคลิปแล้วหวังยอดวิวไหมครับเออถ้าเกิดพูดแบบ ตรงๆนะฮะมันก็น่าจะแน่นอนอยู่แล้วนะคือแบบทุกยูทูบเบอร์เนี่ยก็น่าจะทำเพื่อแบบ มีความหวังว่าคนมันจะดูแบบพอสมควรอ่ะแล้วคำถามต่อไปนะฮะจากคุณเกมมิ่งโอเวอร์เจ็ดห้าแปดสี่หนึ่งพี่มีแผนที่จะซื้อคอมหรือเปล่าครับก็ปัจจุบันยังไม่มีนะฮะแล้วก็ พี่ชอบเล่น map แนวไหนใน Roblox ก็ผมชอบเล่น map ที่แบบมันคล้ายๆกับ Isaac Service อ่ะก็คือเป็นแบบแนวแบบทีมเวิร์กทำงานเปิดร้านอาหารอะไรด้วยกันเนี่ย ข้อที่ สาม พี่มีแผนที่จะกลับมาเปิด Discord ไหมครับ ก็ปัจจุบันนี้ยังไม่มีนะ แล้วก็ข้อที่ สี่ พี่เสียเงินไปกับ map อะไรมากที่สุดใน Roblox ผมคิดว่าน่าจะเป็น Tower Defense Simulator แหละ ผมทำการซื้อ game pass เข้าไปค่อนข้างหลายรอบนะ หมดไปก็รวมๆแบบหลายพัน Robux แล้วล่ะ แล้วก็ข้อที่ ห้า ใครคือ the best waifu ใน Roblox สำหรับพี่ ก็ยังเป็นคนเดิมนะฮะเนโกโรนะ และคำถามต่อไปวันๆทำอะไรบ้างนอกจากเล่นเกม ก็สำหรับผมนะฮะก็คือนั่งทำคลิปนี่แหละนะ แล้วก็นานๆครั้งก็จะไปเดินเล่นแล้วก็แตะหญ้านอกบ้านคำถามต่อไปจากคุณ เอ็น ที หก ห้า สี่ ที ข้อแรกพี่คิดว่าจะซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ไหมครับ ก็ผมเพิ่งซื้อมานะฮะ คือตัวของ Red Magic แปด S Pro ราคา สามหมื่นสามพัน บาทนะ แล้วก็ปรากฏว่าซื้อมาปุ๊บเล่น Roblox ภาพมันบั๊กนะฮะ ก็ต้องรอ Roblox แก้ไปยาวๆเลยนะ ก็เลยน่าจะไม่ได้ซื้อเครื่องใหม่ในเร็วๆนี้นะ ก็น่าจะรอไปอีกสักปี สอง ปีเลยกว่าจะเปลี่ยนเครื่องใหม่ แล้วก็พี่ซิมตัวอะไรบ้างครับ ก็อย่างแรกเลยนะฮะเนโกโรนะ แล้วก็ตัวเอกในฮงไกซาเรลอะชื่ออะไรไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ไฟเมดจาก Arena Tower Defense แล้วก็เนโกดีเจเมดคอมมานเดอร์เอาไปว่าเหมาทุกตัวนะฮะ แล้วก็คำถามต่อไปนะฮะจากคุณล็อก จี เค สักอย่างหนึ่ง ก็คำถามแรกพี่ชอบกินอะไรมากที่สุด อันนี้ตอบไปแล้วนะ แล้วก็คำถามที่สองแมลงที่พี่เกลียดที่สุด เออผมไม่ค่อยจะเกลียดแมลงนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสัตว์เนี่ย ผมเกลียดไอ้จิ้งจกมากที่สุดเลย อย่างแรกเลยคือจิ้งจกมันเคยวิ่งเข้าแอร์ผม แล้วก็ทำให้ผมเนี่ยเปิดแอร์ไม่ได้ประมาณ สอง วันนะ เพราะไม่รู้มันจะออกมาตอนไหน และถ้าเกิดฝืนเปิดไปเนี่ย มันก็อาจจะทำให้บอร์ดแอร์เนี่ยพังได้ แล้วก็เวลาที่ผมเข้าห้องอัดคลิปเนี่ยไอ้จิ้งจกพวกนี้เนี่ยมันชอบไปแอบนอนอยู่ที่แบบใต้ผ้าม่านเนี่ยแล้วมันก็วิ่ง jump scare ออกมารัวๆเลยคำถามต่อไปจากคุณดุกดิกเกมมิ่งข้อแรกพี่ชื่อก้าวใช่ไหมใช่ฮะ แล้วก็พี่เป็น Sigma หรือ Chad ผมไม่ค่อยชอบ Sigma เท่าไหร่นะฮะ เพราะว่า Sigma เนี่ยมันดูเบียวๆไปนิดนึงนะ ก็เลยแชทแล้วกันนะ ข้อที่ สาม พี่มีแฟนไหมไม่มีนะฮะ แล้วก็พี่รู้จัก Five Nights at Freddy หรือเปล่า รู้จักฮะ แล้วก็ได้ยินเพลงมันบ่อยมากเลย แบบว่าไอ้เพลงมีแบบเนี้ย ก็คำถามต่อไปนะฮะมาจากคุณอะไรสักอย่างนึงนะ ชื่ออย่างยาวเลย ก็พี่คิดว่าตนเองหล่อไหมแน่นอนนะฮะว่าผมคิดว่าผมไม่หล่อนะ เพราะผมสวยมากกว่าคำถามต่อไปทำไมพี่ไม่ใช้คอมหรือโน้ตบุ๊กล่ะครับ ก็มันเป็นสไตล์นะฮะ คือถ้าเกิดผมแบบใช้คอมกับโน้ตบุ๊กตามคนอื่นเขาเนี่ย ผมคิดว่าช่องผมมันจะแทบไม่มีสไตล์อะไรเหลือแล้วนะ พี่ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้ อ๋อ ตอนนี้นะฮะผมกำลังขับรถลงจากเขามาด้วยความเร็วประมาณสองมัคนะฮะ แล้วก็กำลังตอบ Q and A ด้วยเน็ต ห้าจี ของ สาม บี บี ที่ใช้เสาสัญญาณของปตท แล้วก็มีการประปานครหลวงมารักษาความปลอดภัยให้ แล้วก็คำถามต่อไปนะฮะจาก เอ็น สิบแปด ทู ยู Noob ชื่อแบบสุดยอดมากก็อันนี้จะเป็นคำถามที่หลายๆคนน่าจะสงสัยกันนะฮะคือช่องขวดน้ำเนี่ยเป็นช่องสำรองของพี่เหรอทำไมเสียงเหมือนจังก็ใช่นะฮะผมแบบอยากลองทำอะไรแปลกๆที่มันไม่ใช่เกี่ยวกับเกมดูอะก็เลยลองไปเปิดช่องนั้นดูนะคำถามสุดท้ายนะฮะอันนี้เป็นคำถามที่คนถามมาอย่างเยอะเลยนะแล้วก็มีคำถามเนี้ยเยอะทุกแบบทุกรอบเลยนะไม่ว่าจะเป็น Q and A หมื่น sub สี่หมื่นหรือว่าหนึ่งแสนเนี่ยมาตลอดเลยก็คือพี่เป็นเกย์ไหมต้องบอกก่อนเลยนะฮะว่าถ้าตอบแบบตรงๆแบบว่าวิชาการจริงจังเลยนะผมเป็นใบนะคือแบบประประมาณเนี้ยคือมันยาวมากนะก็สามารถ pause อ่านก็ได้อันนี้ผมตอบมาหลายรอบแล้วก็เป็นว่ารอบนี้เป็นรอบสุดท้ายนะฮะถ้าเกิดมี Q and A แบบ สองแสน sub เลยเนี่ยผมจะไม่เอาคำถามนี้ขึ้นมาอีกแล้วเพราะว่ามันหลายรอบเหลือเกินโอเคก็เป็นประมาณนี้นะฮะสำหรับการตอบ Q and A ในรอบแสน sub ในวันนี้นะก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะสำหรับคนที่ถามมาแต่ผมไม่ได้เอาขึ้นคลิปนะเพราะว่าคำถามเนี่ยมันเยอะกว่าทุกรอบที่ผ่านมาเลยนะก็คือมีตั้งแบบสองร้อยสามสิบคำถามอ่ะคือถ้าเกิดตอบทั้งหมดนี่คือแบบน่าจะประมาณชั่วโมงหนึ่งนะผมก็เลยเลือกคำถามที่ไม่ซ้ำกันแล้วก็อยู่บนๆไว้ก่อนนะนะแต่ผมมีเคล็ดลับนะฮะคือถ้าเกิดคุณแบบสมัครสมาชิกช่องผมเนี่ยเพียงแค่เดือนละยี่สิบบาทนะฮะคุณจะสามารถขึ้นในคลิป Q and A เป็นคนแรกได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเรียกว่าเป็นการขายตรงที่ไม่เนียนเลยแต่ว่าช่างมันแล้วกันนะ <laughs> โอเคก็เป็นประมาณนี้กันนะฮะสำหรับในวันนี้นะใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะแล้วก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะบ๊ายบาย